สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
วันนี้นะคะเราก็จะพามาชมรถครอบครัวแบบสายลุยสาย adventure ค่ะ
อ่าก็ไม่ได้เป็นแค่รถครอบครัวเดียวนะครับใครจะเอาไปลุยก็คือคันนี้บอกเลยว่าเหมาะสุดๆเลยนะครับ
อ่าตอบโจทย์แน่นอนกับตัวนี้ค่ะ Xpander Cross นะคะ สีเทาดำแบบนี้ก็ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคะ
อ่านะค่รับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองครับสำหรับรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับพร้อมลุยแบบนี้นะครับ
อืม สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกใช้เงินรับรถอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ
โอ้โหสองแสนเจ็ดหมื่น นะครับแสดงว่าค่างวดต้องสบายๆแน่นอนนะครับ
สบายมากๆนะคะ กับราคาเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทแต่เท่านั้นยังไม่พอผ่อนนะคะ
โอ้โห
เพียงอีกแค่ สี่สิบเจ็ด งวดเท่านั้นค่ะ
อ่าสี่สิบเจ็ดงวดเท่านั้นเองนะครับก็คืองวดหนึ่งเนี่ยรวมไปในยอดเงินที่ชำระ
อืม ในยอดที่ชำระแล้วด้วย
รอบแรกไปแล้วด้วยโอ้โห
ใช่ แล้วก็ดอกเบี้ยโห ศูนย์จุดกว่าๆเท่านั้นเองสบายมากๆเลยค่ะ
ก็คือแบบ คำนวณจริงๆนี่แทบไม่เสียดอกเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
ถูกต้อง ค่ะแถมในราคานี้เราก็แต่งสวยให้ครบจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ
คุ้มจริงๆ โอ้ได้แต่งเต็มแบบนี้ด้วยเลยนะครับนี่
ใช่ เริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ กับโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้านะ เราก็เลือกเป็นโครเมียมนะคะ เพื่อให้รับกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะคะ
อ่าดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีนะครับว่าเป็นสีโครเมียมนะครับกับคำว่า
ใช่แล้ว
Xpander Cross ยาวๆแบบนี้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็จะไปเข้ากับตัวนี้เลยนี่กระจังหน้าสีดำที่ตัวใหม่เนาะยี่สิบสามจะเป็นสีดำเข้ม
ใช่ โมเดลสองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้เลยค่ะ
อ่า โอ้โหนะครับแล้วพอมีนี้ปุ๊บแน่นอนนะครับข้างล่างเราก็ได้มีการติดตั้งสเกิร์ตให้ด้วยนะครับ
อืม สเกิร์ตรอบคันตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกรับเป็นของ Nexter นะคะ ซึ่งปกติ Xpander Cross เนี่ยจะมีสเกิร์ตแค่ สอง ชิ้นก็คือหน้าหลัง แต่ตัวนี้เราก็เพิ่มสปอยเลอร์หลังให้ด้วยค่ะ
อ่า โอ้โหก็คือเป็นสามชิ้นกันไปเลยนะครับ
อ่าสวยจุกๆ ตัวนี้ก็จะมีตัวเป็นอ่า Daylight นะคะ สวยๆประดับแบบนี้นะคะ แล้วก็มียี่ห้อ
โอ้โห
Nexter นะ
อ่าแล้วก็มีเส้นสีแดงตัดไปด้วยเลยนะครับสวยจริงๆ
ใช่เพิ่มความดูสปอร์ตนะ แล้วก็จะมีแบบสีแดงตัดมาแบบนี้นะคะ
โอ้โหแล้วพอมีไฟ daylight ตัวนี้นะบอกเลยว่ามันจะไปเข้ากับตัวไฟที่อยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลย
อ่าทั้งไฟ
นะครับ
แอล อี ดี ที่เป็นไฟหรี่แบบบ้างแบบนี้นะคะ หรือว่าตัวไฟหน้าที่เป็น
อ่า
แอล อี ดี รวมถึงไฟตัดหมอกด้วยค่ะ
โอ้ไฟตัดหมอกรุ่นนี้ก็เป็น แอล อี ดีด้วยนะครับนี่
โอ้ ก็คือสว่างไม่ต้องทำเพิ่มเลยนะคะ
อ่าแล้วอย่างที่บอกนะครับมีชิ้นหน้าก็มีชิ้นหลังด้วยนะครับ
ใช่แล้ว กับตัวนี้ชิ้นหลังเนี่ยก็จะมีเป็นท่อกลมสี่ท่อนะ แล้วก็มีการตัดแบบสีแดงคลิปแดงให้ดูสปอร์ตนะคะ
โอ้โห
รวมถึงสปอยเลอร์หลังอันนี้สวยมากๆนะ
อ๋อ
กับตัวเป็นสีดำดำแบบเมทัลลิกนะ ดำเงาเพิ่มความหรูหราพรีเมียมด้วย
โอ้โหดำเงาด้วย ก็คือครอบเข้าไปในของเดิมให้มันดูโดดเด่นขึ้นไปอีกเดินอีกขั้นหนึ่งนะครับนี่
ใช่แล้ว ให้แบบดูสวยจัดๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ
โอ้โห สำหรับด้านข้างจริงๆก็คือมันไม่ต้องติดอะไรเพิ่มมากเนาะ
ใช่เพราะว่าเขาก็จะมีซุ้มล้อนะ รวมถึงกาบข้างของตัวรถเนี่ย เดินให้ตลอดแนวตัวรถอยู่แล้วนะเพิ่มความบึกบึนให้อยู่แล้วค่ะ
โอ้โห แน่นอนนะครับนี่ล้อของรุ่นนี้นะครับใหญ่พอตัวเลยนะครับก็เป็นไซส์ข่นาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับมาให้เลยด้วยนะครับนี่เป็น
ใช อืม
two-tone ด้วย
ใช่ ค่ะสวยงามแบบนี้
นะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีตัวฟิล์มรอบคันนะคะ แล้วก็ให้เป็นเซรามิกอย่างดีนะคะ มีกันสาดข้างนะ
อ่า
แล้วก็มีกันลายมือเปิดเป็นของแท้มิตซูด้วยเลยค่ะ
โอ้โหของแท้ก็จะมีสลักโลโก้ Xpander สีเงินเงาๆอยู่ที่ตัวโลโก้ไอตัวกันลายด้วยนะครับ
ใช่ แล้วก็นี่ไฮไลท์เด่นๆเลยกับตัวราวหลังคานะคะ
อ่า
ตัวนี้ก็สามารถรองรับนะ น้ำหนักนะ ใส่ rack ใส่อะไรก็บรรทุกสัมภาระได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
อ่า นะครับเผื่อใครจะไปลุยนะครับออกแคมป์ออกเต็นท์นะครับนี่เอาตัวนี้ขึ้น rack เลยนะครับหรือไม่ก็เอาเต็นท์อ่ยู่ข้างบนเลยเนาะ
ใช อ๋อ นอนบนนี้ได้เลยเหมือนที่เขาแบบทำกันนะอ๋อก็ดูเท่ไม่เบา
โอ้โห โอ้โหเท่จริงๆนะครับอันนี้ก็คือภายนอกหมดยังครับเนี่ย
ค่ะ ภายนอกสวยงามแบบนี้แล้วนะคะ ภายในอ่ะเราก็ได้เปลี่ยนจอหน้านะคะ จอหน้าเนี่ยก็จะเป็นจอ Android นะคะ
อ่าตัวนี้ก็เป็นเปลี่ยนจอให้ใหม่เป็นจอ Android เพราะว่าเราได้มีการเพิ่มกล้องสามร้อยหกสิบองศาเข้าไปด้วยนะครับ
ใช่แล้วกับกล้องรอบคันมีทั้งหมด สี่ ตัวนะ สามารถมองแบบมุม Bird Eye View หรือว่าสามารถดูด้านหน้าด้านข้าง หรือว่าด้านหลัง หรือว่าจะเป็นแบบพาโนรามาด้านหน้าก็ทำได้ค่ะ
โอ้โหแล้วไม่ใช่แค่ดูได้เฉยๆนะครับไอ้ภาพที่อยู่ตรงนี้บันทึกเข้าไปด้วยนะครับ
โอ้ใช่อย่างนี้ก็ขับขี่แบบสบายใจได้เลย เพราะว่าบันทึกเหตุการณ์ต่างๆได้ด้วยกล้องแบบรอบคันแบบนี้เลยนะคะ
อ่านะครับ
แล้วก็ตัวจอนะก็จะเป็นจอ Android นะคะ เป็นจอ Android สิบ นะคะ แล้วก็ความความจุเนาะของจอเนี่ยก็จะอยู่ที่แรมนะคะ เป็นแรมหกนะ
โอ้โห
รอมก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเลยค่ะ
อ่าโอ้โหก็คือได้มาสเปคนี้แบบไม่ใช่สเปคต้นๆน่ะ
ลื่นปื๊ดถูกใจเต็มที่แน่นอนค่ะตัวนี้
สเปคดีๆกันไปเลยนะครับแล้วได้มีแล้วมีไม่ได้เปลี่ยนแค่จอหน้าอย่างเดียวเนาะเพราะเราไม่ได้มีการติดจอหลังคาเข้าไปให้ด้วยด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ กับจอเพดานเราก็ให้แม็กซ์สุดเลยค่ะ ที่ความใหญ่เนาะ สิบสี่ นิ้ว
โอ้โหเต็มตาครับตัวนี้ไม่ต้องห่วง
ใช่ แถวสองแถวสามไม่ต้องแบบโอ้ไม่ต้องเพ่งเลย
อ่า
ก็คือเห็นกันชัดๆจุกๆไปเลย
จะ ใช่ไปนอนนั่งแถวสามก็แบบมองแบบสบายๆอ่ะพิงนอนไปดูไปเลยนะครับชิวๆ
ใช่ แล้วก็ยังมีความสะดวกสบายเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะ
โอ้โห
ครบครันมากๆ
อ่าซึ่งฝาท้ายไฟฟ้านี่ก็เปิดผ่านนะได้มั้งครับก็มีตั้งแต่
เปิดผ่านทั้งทางรีโมทนะคะทางปุ่มที่ตัวฝาท้ายเองนะคะ
โอ้โห
รวมถึงมีจุดเปิดปิดให้ที่คนขับให้ด้วยนะคะ
โอ้โห ก็คือใช้ตรงไหนก็ได้สะดวกจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ สะดวกสบายครบครัน
อ่าแล้วมีอีกไหมครับตัวนี้
แล้ว แล้วก็ภายในเราก็ยังแบบโอ้โหประดับไปด้วยตัวพรม หกบี
โอ้โห
อ่ะมีให้ทุกแบบเจ็ดที่นั่งตลอดความยาวจนถึงด้านท้ายเลยค่ะ
โอ้โห นี่แบบพรีเมียมกันเลยนะครับผมไม่ใช่ผมแบบธรรมดาด้วยนะ
ใช่
หก บี กันไปเลยนะครับนี่
ใช่ ลูกค้าก็เลือกสีออกเป็นแนวโทนเดียวกันนะ ก็จะออกเป็นแบบ
น้ำเงิน น้ำเงิน
navy blue เนาะ เพราะว่าตัวภายในของเราเนี่ยเป็น two-tone
อ่าใช่
ดำดำน้ำเงินอยู่แล้ว
อ่า
อ่า ลูกค้าก็เลือกเป็นพรมแบบ น้ำเงินน้ำเงินแล้วก็มีคลิปแบบได้สีแบบฟ้าๆโอ้สวยมากๆเลยค่ะ
ก็คือมาคุมโทนเดียวกันมาเลยนะครับบอกเลยแล้วจริงๆเบาะหนังต้องบอกเนี้ยตัวนี้ก็ได้เบาะหนังแล้วด้วยเนาะตัวนี้
ใช่ ใช่ค่ะมาจากโรงงานอย่างที่บอกเป็น two-tone ดำกับน้ำเงินเข้ม
อ่า
นะแล้วก็มีแบบโอ้นวัตกรรม heat guard นะ
heat guard heat guard ก็คือตัวที่แบบมันช่วยกระจายความร้อนเนาะเวลาสมมติตากแดดนานๆตัวนี้มันจะไม่เก็บความร้อนมาก
ใช่ ใช่ก็คือแบบเหมือนระบายความร้อนได้ไวนะเหมือนแบบสะท้อนความร้อนได้
นะครับ อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องความเย็นของรถก็คือเรามีระบบ Max Cool Air เข้าไปด้วยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็ยังเพิ่มความโหอัจฉริยะนะคะ เป็น push start ด้วยเป็น keyless
โอ้โห
นะคะ แล้วก็ยังมี
Cruise Control
ล็อกความเร็ว cruise control นะคะอัตโนมัติเลย
โอ้โห อย่าหลังคาแถวสาม สอง สามนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องความเย็นนะเพราะข้างหลังมีแอร์หลังคาให้ด้วยนะครับ
ปรับปรับความแบบแรงได้เองด้วยนะคะ
โอ้ช่องเสียบ ยูเอส บี มีด้วยนะจะบอกโอ้โหข้างหลังเนี่ย
โอ้มี สามที่เลยแล้วไหนจะช่องเก็บน้ำเก็บอะไรโหเยอะมากๆ
เป็น ใช่ ยู เอส บี ยู เอส บี นะ Type C โอ้โหแบบรองรับรุ่นใหม่ๆอ่ะใช้งานได้เลย
ใช่ ค่ะ แล้วก็ตัวใหม่ตัวนี้ สองพันยี่สิบสอง เนี้ยค่ะ ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที ทั้งประหยัดน้ำมัน เชนเกียร์ก็นุ่มสบายนะคะ
โอ้โห แล้วก็แน่นอนนะครับเกียร์ พี ซี ก็มีไอ้นี่ด้วยนะครับเบรกมือไฟฟ้า
แน่ใช้แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะในการกดขึ้นลงเท่านั้นเองแถมยังมีระบบออโต้โฮด้วยลดการเมื่อยล้าขณะติดไฟแดง
อ่า โอ้โหนี่มันสุดยอดนะครับครบเครื่องจริงๆสำหรับคันนี้
ใช่ เล็กพริกขี้หนูเหมือนกันนะคันนี้นะ นั่งได้เจ็ดที่นั่งสวยๆ แบบนี้ราคาไม่ถึงล้านด้วย
โอ้โห
คุ้มค่ามากๆ
น่าใช้สุดๆนะครับพาคนที่คุณรักไปไหนตอนไหนลุยทัวร์ไหนคือได้หมดนะจะพาสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราไปไหนก็ไปได้ด้วยนะครับ
ใช่ หรือว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าแบบเออพาอาม่าหรืออะไรเงี้ยไปโหสบายเลย หรือจะไปเที่ยวก็
อ่า
พร้อมลุยคันนี้นะคะ
อ่าแล้วพร้อมโปรพิเศษของเราด้วยนะครับแล้วก็แน่นอน
ใช่แล้วก็ลูกค้าอ่าจริงๆได้โปรพิเศษได้บัตรน้ำมันจากมิตซูมอเตอร์เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทด้วย
โอ้โหก็คือมีรถที่แบบ
คุ้มสุดๆเข้าเงื่อนไข
ครอบครองรถที่ใช้สิทธิ์ได้อ่าอันนี้ต้องต้องเข้าต้องสอบสอบถามกันมาเนาะ
อ่า ใช่ เพราะว่าเราก็จะแจ้งสิทธิ์ให้ลูกค้าลองแบบ recheck ตัวเองก่อนนะว่ามีอะไรบ้างเราก็จะแบบมีให้เลือกเลย
โอ้โห
ลูกค้าก็โหคุ้มมากคันนี้บอกเลยนะคะ แล้วก็เรามีน้องหมีเตรียมให้ด้วยนะคะรอเซอร์ไพรส์อยู่แล้วในรถนะคะ
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับตัวเบลเลอร์เลยนะครับและแน่นอนครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับลูกค้าก็กำลังจะมารับรถ
ใช่
ที่ศูนย์เราเลยนะครับ
ค่ะ เตรียมพร้อมส่งลูกค้าด้วยกันค่ะ
ไปกันเลยครับ